สวัสดีค่ะ May We Eat วันนี้เราอยู่ที่ร้าน Mabui มากินโอมากาเสะกัน เมนูออเดอร์พิเศษ
จะเป็นคอร์สใช่ไหม
ใช่ และ dish แรกก็มาถึงแล้วนะคะ คืออันนี้คือ special sashimi salad with carrot dressing น่ากินมาก
อืมมีหลายอย่างมาก
ๆ มีอันนี้ด้วย scallop
โอเค
tuna
อ่ะลองดู
ลองเลยเหรอ
อืม
โอเค ลองอันนี้ก่อน เซตที่สองก็มาแล้วนะคะ
อ่ะ
appetizer มีอะไรบ้างดูกันแซลมอนทาทา
อันนี้โอเค
นะคะน่ากินมาก แล้วก็มีอันนี้ pork อุเมะชิโซะมากิ
อืม
แล้วก็มี เอ๊ะเอานี้ก่อนไหม
เอาไหนก่อนก็ได้
daikon stick
เท้าเหรอใช่ปะ
เอาเหรอใช่เหรออ๋อโอเค
ใช่หัวไชเท้าก็ได้
และอันนี้ก็คืออาฮิทูน่า skewer นะคะ น่ากินมากๆ
อันนี้โอเค
อันไหนโอเค
อันเนี้ย
อ๋ออันนี้คือเป็น
อันเนี้ย
อันนี้คืออาฮิ
ทูน่า skewer
โอเค ชิม
ชิมอันนี้กันนะ
ลองชิมอันหนึ่งก่อน ใส่คนมองก็มองไป
โอเค เป็นไงบ้างรสชาติ
อืมเปรี้ยวๆอย่างนั้นนะเปรี้ยวๆเหมือน mayonnaise
อ๋อมันจะออกเปรี้ยวๆก็ทามันก็จะเป็นรสอย่างเงี้ยแหละ
แต่ว่าอร่อยไชเท้า
แบบ เอาใช้เท้าอ่ะ แต่เขาแบบ marinate นะเออมันก็จะมีรสชาติใช่ปะอ่า
อืมอร่อยอ่ะ อืม อร่อย
เอากัด skewer สักนิด
โอเค
นี่เป็นทูน่าใช่ปะ
อันนี้คือ อาฮิ
ไอทูน่า
ทูน่าใช่อืม
เป็นไงบ้าง
อืม อร่อย
เต็มปากแล้ว
อร่อย
อันสุดท้ายคงกินไม่ได้ละ <laughs> ไม่ต้องถ่ายแล้วมั้ง
และอันนี้ก็คือ appetizer อีกจานหนึ่งนะคะ ชื่อว่า lobster อะไรโมท
เออ
ใช่โมโทยากิ น่ากินมากค่ะ หาง lobster เลย
สวยมาก เนี่ยก็ทำหน้าข้างในเป็นอะไรไม่รู้เนี่ย
Thank you.
อ๋อข้างในเหรออ๋อ
เป็นชีสแน่เลยสงสัยเนี่ย
คือเขามาทำแบบเขาแบบเอาออกแล้วก็มาทำอีกทีหนึ่งใช่ป่ะ
อืม
ไหนอร่อยไหมแม่
อันนี้อร่อยอันนี้กินได้
อ่า
อ่ะดูใกล้ๆ
อันนี้กินได้
โอ้
เอาเมย์ลองสิโอ้โหเออดูน่ากิน
นี่ น่ากินมากซูมมาใกล้ๆ ซูมไหม โอ้โห ดู มีชีส
อ่าอ่า
อันนี้กินได้
อร่อยไหม
ถึงแม้ว่าจะไม่ชอบกินชีสนะแต่อันนี้อร่อย
อร่อยมาก อร่อยจริงๆ
รสชาติเป็นไงบ้าง
สุดๆ
โอเค
มันมีความหอมของชีส
อืม
แล้วก็ เนื้อนี้ก็นุ่ม กรุบกรุบ
อ่ะ
อันนี้ก็มาถึง main course บ้างแล้วนะคะ มาลองชิม อันนี้ซูชิชื่อว่าอะไรนะ
น่าจะเป็น
Smoke salmon ปะ
smoked salmon
โอเค ลองชิมอันนี้ก่อน น่ากิน
เดี๋ยวมีอะไรบ้างอันนี้มีเนื้อ
อันนี้มีเนื้อ
smoked salmon
นี่ปลาหมึก
อันนี้เป็นปลาหมึก
ปลาหมึกสด
อันนี้ก็แซลมอนเหมือนกันแต่ว่าจะมีไข่ด้วยใช่ปะ
ใช่ใช่
แล้วก็อันนี้มันจะคล้ายๆปลาทู ใช่ปะปลาทู
มันไม่ได้อยู่ในเมนูหรอก
มันจะเรียกว่า mackerel
อ๋อ โอเค
โอเคเอา
อยากชิมชิ้นนี้ ชิมชิ้นนี้ก่อน
ลองชิ้นหนึ่งอ่ะ
ซุป หอมซอสอ่ะ อันนี้เราก็ได้ซุปมาอีกอันหนึ่งนะคะ
เขาเรียก clear soup
ใช่ clear soup
ไหนดูซิหน้าตาเป็นไง
มันคือ yellow tail
เหรอ
มันคือ
Yellowtail
ปลาอะไรมั้ง ปลาสักอย่างหรือ
แปลเป็นไทยก็คือ
ปลาหาเหลือง
ปลาหางเหลือง <laughs> Yellowtail
<laughs> ชิมชิม
หอมดี
อืม หอม
ครับ
โอเค อันนี้ main course อันที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้เยอะ มาก
main course อันแรก
อ่ะจริงเหรอบ้าเมื่อกี้ซูชิก็เหมือน
จริง
main course แล้วนะเออ
อ๋ออ๋ออ๋อโอเคโอเค
อันนี้ชื่อว่าอะไร
ไหนดูหน้าตาซิ
โอ้แซลมอนอีกแล้วนะคะ น่ากิน อันนี้ก็ main course อันสุดท้ายแล้วนะคะ มีอะไรนี่ Fire Chicken กับ Short Ribs with Yakiniku sauce
Fire Chicken
บอกว่าเผ็ดเขาบอกว่าเผ็ด
บอกว่าเผ็ดแต่เดี๋ยวเราก็จะรู้ว่าเผ็ดจริงหรือเปล่าแล้วนี่
ใช่เผ็ดจริงหรือเปล่า
short ribs
เผ็ดเท่าพี่ไทยไหม
คงไม่อะ
<laughs>
<laughs> คงเผ็ดแบบญี่ปุ่นอะไรประมาณนี้
ชิมชิมเนื้อก่อนดีกว่าอยากชิมเนื้อ
อ่ะ
อืม อร่อย
นุ่มไหม
เหมือนหมูปิ้งบ้านเรา
โอ้โหโอเคเดี๋ยวต้องกิน
ใช่ อร่อยมาก อันนี้ก็จานสุดท้ายแล้วนะคะ อิ่มมาก กว่าจะมาถึงจานนี้ที่รอมานาน
อันนี้คือ
ยูซุพุดดิ้ง
ครับ
กับ ช็อกโกแลตไอศครีมกับอันนี้อะไรอ่ะ อันนี้ไม่รู้คืออะไร อ๋อเบอร์รี่โซเบต
อ๋อโอเค
ใช่ น่ากินมาก
ดูน่ากินอันนี้คือยูสุเหรอไอที่ยู
น่ากินใช่ อันนี้ยูสุพุดดิ้ง
เนี่ย
ออกเปรี้ยวๆอร่อย
เหรอ
เลมอน อร่อย นุ่ม เคยกิน
โอเค
May We Eat ก็จบไปแล้วนะคะกับโอมากาเสะครั้งแรกที่ Mabui นะคะ อาหารอร่อยมากและตอนนี้ก็อิ่มมากด้วยนะคะ ท้องตึงหนังตาหย่อนจริงๆค่ะ ขอเวลาไปนอนดีกว่า ครั้งหน้าเราไปที่ไหนก็อย่าลืมติดตามกันนะคะ บาย.